สิดกว่าเงานี่
เอามาเก็บนาเฮาพี่น้องสิ
เอามาใส่
อยู่บ้านบ่ได้เลยงัวควายขายเขาอยู่
โอ้ดกครับพี่น้อง
มันดก
เฮ้ย
สาเหตุทำไมเป็นสีขาว
เอา
คุณบ่เหรอ ไปเที่ยวเข้าบ้านนะแพมบ่ ไปไหมไปดูรถเกี่ยวข้าว
มันคือนอนแต่ว่ามันอยู่ปวดหัว
เดี๋ยวมาสู้กันนะ โอ้ สวัสดีครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้าครับมาพบมาพ้อกับ ช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับกับบ่าวไก่ครับ มื้อนี้พามา ผู้เฒ่าเพิ่นพามาก้นมักถั่วดินครับ เมื่อวานฝนตก ถ้าฝนบ่ตกคือสิบ่ได้ก้นนะครับ สิรอน้ำฝนกับ สูบน้ำขึ้นมาใส่พู้นนะครับจั่งสิก้นได้ ถ้าบ่นั้นแก่นครับ ดกคักเด้พี่น้อง ถั่วดินแล้งบ่แม่
แล้ว งานก็ใส่เอา
เราบ่ได้เฮ็ดเป็นคูครับ อันนี้เรา ไถกบเอาเลยง่ายๆ แต่ยามเอาก็สิยากจักหน่อย ดกอยู่เดะครับนี่ ก็สิได้แนวได้หยังอยู่ดอก อันนี้ก็หลานขี้ดื้อ <laughs> ดื้อไหม ไม่ดื้อ อันนี้ส่วนยายมาแต่ ตี 5พู้นครับนี่ปลุกยายมาถอนถั่วดินแต่ มาเล่นอยู่ล้อ มาเบิ่งแม่เพิ่นกลครับ นี่กันน่ะ ต้นบ่ใหญ่เลย
ต้นบ่ใหญ่ก็มี หมาก
หน้าฝนมองบ่งามซ้ำ แต่ว่าไหนของบ่จังซี่เด้
ถ้าคันหน้าแล้งได้ส่ำนี้ก็ดีนะครับมันบ่ค่อยได้สูบน้ำ
ดกอยู่นั่นล่ะ แล้ง
พู้นไฟ ทางพู้นก็ว่ามันแดดลวกเบิด ว่ามันสิบ่ได้พู้นล่ะ ยามมื้อเช้าก็พอเฮ็ดอยู่ครับ สวยมาแดด ยามมื้อแลงเพิ่นเอาบ่ได้ เหี่ยว
ส่ำนี้ส่ำยามแล้ง
ตัวดินแล้ง พองานสองงานอยู่บ่ สองงานน้อยๆครับ แต่ว่าอันพู้น อยู่ลุ่มเราก็งามอยู่บ่ สิบ่ดกคือกันอยู่บ่
โอ้ ขี้ตมนั่นละดินทราย
เขาเจ้าขายปิดเท่าใด
คันเขาไปซื้อเขาหมู่300
ปิดละ300แต่ว่าหน้านี้บ่รู้สิจักร้อยเด้อครับ มันยาก
เขาซื้อมาปลูกนี่300
ซ้ำก็โอ้
สิดกบ่เงานี่
เอามาเก็บนาเอาสิเนาะ
อืมเอามา
แต่อยู่บ้านบ่ได้มันยาก
โอ้ ดกครับพี่น้อง มันบ่อยู่เลิกก็ยังน้ำฝนเนาะ
มันอยู่ตื
เดี๋ยวอยู่ตะเม้ฆหนามันเป็นคือบ่เนาะ
น
หน้าฝนนี่เว้ยมันเป็นคิว
คันสองสามมื้อคืนหลังพี่น้อง กลนไปนี่ปิ้งๆแล้วแหล้ว
ดก
แก่นคัก โอ้ มดแดง
นี่ล่ะลูกแนวจออันนี้
เสี้ยนบ่
นี่อื้อดีเด้มันบ่จอนี่มันนั่นดีคักเลยเนี่ย
นี่ ผู้เพิ่นเก็บเงิน
<laughs> เออ
ใจ
จะเอาไปขายอย่างเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า
เป็นหยังก็ขายเบิด
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณละ
สวัสดีครับก่อน
เร็วๆ สวัสดีครับ โอ้
<laughs>
เอ้ยเอา
อะไร
อะไร
ดู
ดูอะไรลูก
มีสีขาว
พระอาทิตย์
โอ้พระอาทิตย์
สาเหตุทำไมเป็นสีขาว
เอา
คุณบ่เหรอ ไปเที่ยวเขาบ้านนะแพมบ่ ไปไหมไปดูรถเกี่ยวข้าว
ไปไปไปเด้อไปเด้อไปเด้อไป
คันว่าไปเอารถเกี่ยวเขาไปอยู่เด้อ
มันก็สิกินมันคือหมอนแต่มันกดเนี่ย
งามคักเด้อพี่น้อง ถุงละ20 บาท พอได้ค่าน้ำ ค่าเครื่องสูบน้ำ
น้ำปลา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 
โอ้ ดกครับ
คันต้นมันแตกดอกมันดก
พู้น
มันพันนี่ยังบ่สามใน
จักสามแหล้วใส่อย่างเดียวแหล้วตอนนั้น
บ่อันหน่วยมันแหมบ่ได้เกี่ยวกับอันนั้นเด้ มันพันสามในหมู่เขาต้มขายน้ำโรงพยาบาล
หน่วยมันยาว เด้อลูกมันสิ เอา
เก็บด้วย
เก็บให้ยายหน่อย
เบิ่งน้อยๆก็ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งซ้ำนี่สิได้บ่ได้แล้วบ่100 200แล้วบ่ มื้อนั้นเอาไปเท่าใด แนวบ่ได้มัดเนาะยัดใส่สอบเมื่อ ใบเฮาก็บ่ได้ถิ่มดอกพี่น้องใส่ต้นไม้เอาให้งัวกิน แล้วก็สับหากมันถิ่ม เปียกสั่นบ่ออก
เก็บแล้วล่ะครับพี่น้อง วันนี้เราสิเอาไป พู้นข้ามไปพู้น ของคอกงัวครับ แต่หั้งไปคลองบ่ได้ดอก สิได้เอาลัด เข้าไปในบ้านก่อนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอหนึ่งพอดีครับนี่ จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ทางช่องอนันต์ลั่นทุ่งกับบ่าวไก่เด้อครับ สวัสดีครับ